พิเชษฐ์ที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่พ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบทั้งแพ่งและอาญา อาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สามแสน บาท นะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนคดีทางแพ่งความเสียหายเท่าไหร่ ใช้ไปเท่าไหร่เอาไปแจกเท่าไหร่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของฟ้าผ่าเปรี้ยง นะครับรองประธานสภา นะครับซึ่งปรากฏว่าอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะเป็นผู้บริหารระดับสูงของทางฝั่งเพื่อไทย พ้นจากการเป็นสสเพราะ นะครับโยกงบประมาณ นะครับภาษีของประชาชนไปใช้ประโยชน์นะครับเพื่อหวังผลในส่วนของการเลือกตั้ง นะครับซื้อสิทธิ์ขายเสียงก่อนการเลือกตั้ง จนเป็นที่มาของศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
บ้านของเราเองมีงบแค่ แปดพัน ล้าน นะครับจะมารื้อรั้วบ้านทำไม เราเพิ่งตรวจรับนะครับเมื่อกลางปีสองพันหกสิบเจ็ดนะครับ เราใช้ฟรีมาห้าปีนะครับโดยที่ไม่มีการซ่อมแซมไม่มีการปรับปรุงใดๆทั้งสิ้น พื้นที่ใช้สอยของสภาผู้แทนราษฎร สี่แสน ตารางเมตรครับถ้าจะให้สมดุลกับที่จอดรถเนี่ยนะครับจะต้องมีที่จอดรถถึง เจ็ดพัน คัน วันนี้เรามี สามพัน คันนะครับผิดกฎหมายนะครับ แล้วศาลาแก้วเนี่ยนะครับจะต้องเอ่อทำให้มันเกิดประโยชน์ให้สมดุลกับอนุสาวรีย์ที่จะมาตั้งต้นปีหน้า ห้องประชุมงบประมาณ มันลำบากมาก มันไม่มีที่วางเอกสารมันมันมีจอคอมพิวเตอร์ที่บังหน้าจำเป็นจะต้อง ปรับปรุงห้องงบประมาณให้เหมาะสมกับการประชุมงบประมาณที่ยาวนานแล้วก็นั่งทุกวันห้อง สี่ ดี ห้องแอนิเมชัน ฉายหนังให้พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเยี่ยมชมสภาดูประวัติศาสตร์ มันล้ำหน้าไม่ได้เหรอครับมันทันสมัยไม่ได้เหรอครับสภาผู้แทนเนี่ย ท่านผลิตครับถ้าท่านเก่งจริงอ่ะท่านตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงต่างๆสิครับนี่บ้านของเราเอง มีงบแค่ แปดพัน ล้าน จะมารื้อรั้วบ้านทำไม
นี่มันคือบ้านของเรา ดิฉันเลยอายค่ะ อายที่สภามีงบประมาณเหล่านี้ ประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่สมเหตุสมผล
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับก็ไปยื่นที่ไหนก็ไปนะครับแล้วผมพร้อมที่จะไปตอบทุกที่นะครับหน่วยงานของนิติบัญญัติเนี่ยนะครับเป็นเสาหลักของประเทศเสาหลักหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ได้งบประมาณ แปดพัน กว่าล้านเนี่ยเทียบกับกระทรวงทบวงกรมอื่นๆเนี่ยมันน้อยมากนะครับมันน้อยมากสำหรับการ เผยแพร่ประชาธิปไตย สำหรับ สถาบันที่ประชาชนเลือกมาผมผมคิดว่ามันควรจะพร้อมกว่านี้นะครับที่จะเป็น ปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนงบต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อ ความมั่นคงเพื่ออนาคตของฝ่ายนิติบัญญัติครับงบทุกอันเนี่ยนะครับมีเหตุผลทั้งหมดการบริหารนะครับของ เจ้าหน้าที่นะครับก็ทำด้วยความรอบคอบแล้วก็ตระหนักนะครับในความจำเป็นถ้าไม่ชี้แจงเนี่ยนะครับสภาก็เสียหายบุคคลในวงสภาก็เสียหายนะครับว่าเออคุณก็กล่าวหาฝ่ายเดียวนะครับซึ่งคุณก็ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ ออกสื่อออกอะไรไปเนี่ยทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติเสียหายนะครับคือไม่มีตัวแทนของสภาซึ่งผม ในฐานะที่เป็นผู้บริหารอยู่ตรงนี้นะครับก็ พยายามที่จะทำความเข้าใจนะครับกับท่านสมาชิกนะครับตามที่ทำได้ถ้าไม่พูดเนี่ย สภาเสียหายนะครับแล้วแล้วจะไปตอบที่ไหนครับ จะจะลงไปอยู่ข้างล่างก็ในฐานะสมาชิกนะครับอ่ามันมันมันไม่มีที่จะพูด
ตั้งอย่างต่อเนื่อง อันจะทำอื่นหรือพรรคการเมือง ที่ผู้ถูกร้องสังกัดได้รับประโยชน์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งต่อไป ถือได้ว่าผู้ถูกร้อง ทำการเสนอและแปรยติโครงการทั้งสาม ที่มีผลให้ผู้ถูกร้องมีส่วนไม่ว่าโดยทางตรง หรือทางอ้อม ในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มิใช่เป็นเพียงการดำเนินการราชการประจำอย่างปกติในกิจการของรัฐสภา ไม่เข้าข้อยกเว้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อนุสอง ผู้ถูกร้องจึงเป็นผู้กระทำการฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสอง ศาลรัฐธรรมนูญต้องสั่งให้ผู้ถูกร้องสิ้นสุดสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้อง เมื่อสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง ทำให้มีตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลง และต้องดำเนินการตราพระกฤษฎีกาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่าง ภายใน สี่สิบห้า วันนับแต่วันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่งประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสอง จึงให้ถือว่า วันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงคือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยให้แก่คู่กรณีฟังโดยชอบตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง ที่บัญญัติให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ มีผลในวันอ่านคือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประเด็นพิจารณาต่อไปว่าเมื่อวินิจฉัยให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องแล้วจะต้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาเท่าใด เห็นว่าการกำหนดระยะเวลาของการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งซึ่งเป็นสิทธิทางการเมืองอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้อาสาเข้ามาทำประโยชน์แก่บ้านเมืองในฐานะผู้รับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องพิจารณาให้เป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนพอเหมาะพอควร ระหว่างพฤติการและความร้ายแรงแห่งการกระทำให้ได้สัดส่วนกับโทษที่จะได้รับซึ่งเป็นการจำกัดสิทธิของบุคคล เมื่อร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าสภาผู้แทนราษฎร ยังมิได้มีผลบังคับใช้ ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อการใช้งบประมาณของแผ่นดิน จึงให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องมีกำหนดเวลาสิบปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย อาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จึงวินิจฉัยว่า ผู้ถูกร้องกระทำการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคสอง ให้การเสนอการแปรยติหรือการกระทำด้วยประการใดๆเกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนและประชาชนในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และโครงการส่งเสริมบทบาทสตรี ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในงบประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นอันสิ้นผล และวิจัยว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วรรคสามนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคือวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้ถือว่าวันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยให้แก่คู่กรณีฟังโดยชอบตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราเจ็ดสิบหกวรรคหนึ่ง ที่บัญญัติให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลในวันอ่าน คือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งประกอบมาตราหนึ่งร้อยสองและให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องมีกำหนดเวลาสิบปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย
ถ่ายทอดสดเลยนะครับแล้วก็ตามคำวินิจฉัยเป็นไปตามที่เราได้ยื่นไปนะครับสืบเนื่องมาจากที่ผมเคยอภิปรายในสภางบวาระหนึ่งนะครับเรื่องการมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับไปเกี่ยวข้องกับ งบประมาณนะครับในการแปรยตินะครับ ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ตามที่ได้ยื่นคำร้องไปนะว่าสสเนี่ยไม่สามารถมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การ แปลงบประมาณลงในเขตพื้นที่ตัวเองได้คือทางตรงหรือทางอ้อมนะครับซึ่งก็เป็นไปไปตาม ที่ได้เคยแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
แล้วแล้วตอนเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันตามคำพิพากษาครับก็นับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมภายในสี่สิบห้าวันครับ
แล้วตอนนี้ก็คือผลออกมาแล้วก็คือว่าทางด้านของคุณพิเชษนี่ก็คือหลุดหลุดตำแหน่ง
ครับ ครับ
และตอนนี้เราได้มองไหมคะว่าเราจะไปตรวจสอบในเรื่องการใช้งบของใครอีกบ้าง มีใครเข้าข่ายบ้างไหมคะ
อ๋อก็ ตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ ท่านรองประธานพิเชษฐ์ได้ได้ดำริเอาไว้นะครับแล้วก็ ทางข้าราชการสภาเนี่ยก็ก็คงลำบากใจนะครับที่จะ ทำแล้วมันสุ่มเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ มันไม่ใช่รูทีนที่ ฝ่ายประจำทำปกตินะครับมันเป็นโครงการที่ มันมีความพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อติดตามการ พิจารณางบประมาณของปีนี้นะครับก็พบว่างบของสภาเนี่ย มีการถูกตัดไปในจำนวนน่าจะเป็นประวัติการนะเจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับในโครงการขนาดใหญ่มีทั้งตัดทั้งลดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ ไม่อยากให้ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับฝ่ายที่ออกกติกาฝ่ายที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณของฝ่ายบริหารเนี่ยมาเป็นซะเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าการทำงานของ ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็สำลิดผลไประดับหนึ่งนะครับ เป็นการป้องกันในอนาคตด้วยนะครับว่าถ้าเกิด ใครอยากจะมา มีส่วนได้ส่วนเสียกับงบประมาณวิ่งเต้นงบประมาณเนี่ยก็ต้องต้องระวังมากๆนะครับ
เหลือเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยมีจริง พระสยามเทวาธิราชคุ้มครองคนไทยทั้งประเทศ นะครับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับรองประธานสภา นะฮะโยกงบ ศาลให้หลุดจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วมันก็จะโยงนะครับจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างนี้มาตราหนึ่งสี่สี่ที่นายชาญชัยทนายนกเขาจตุพรและอีกหลายท่านนะครับไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญ โยกงบนะฮะ ที่รัฐธรรมนูญ ปีหกสิบเขียนไว้แล้ว ว่านักการเมืองเนี่ยมันชอบเอางบ นะฮะที่จะไปใช้จ่ายจ่ายหนี้ธกสจ่ายหนี้อะไรเนี่ยครับโครงการต่างๆเนี่ย มันจะมาหาเสียงประชาชนก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เมื่อมึงให้กูหมื่นหนึ่งกูก็เลือกมึงอีก ฮะผลสุดท้ายปั๊บมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับสส ฝ่ายรัฐบาลทั้งหมด มีอนุทินรอด นะฮะสว ที่ร่วมโหวตหมด นะครับมันจะล้างไพ่ประเทศไทยหมดเลยโอ้โหนะครับประเทศไทยครับ เหลือเชื่อครับเกิดมาไม่คิดเลยนะครับว่าจะมีวันนี้รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญ ล้างนักการเมืองโกงล้างนักการเมืองซื้อเสียง ประเทศไทยนะครับไม่เกินอีกสิบปีครับ เทียบเท่าเวียดนามเทียบเท่าสิงคโปร์ครับ จากสิงคโปร์เวียดนามย้อนหลังไปเลยครับ สี่ห้าสิบ ปีเป็นลูกไล่ของประเทศไทยแต่ของเรามีแต่นักการเมืองเลวข้าราชการโกงครับคอร์รัปชันกันชิบหายไววอดหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบอกไว้ว่าถ้าไม่มีนักการเมืองเลวข้าราชการชั่วนะครับเอาแบงค์ห้าร้อยเนี่ยปูเนี่ยเต็มขวานทองเลยสมัยก่อนยังไม่มีแบงค์พัน
ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษาอย่างเป็นทางการออกมานะครับคำพิพากษาก็คือว่าไปโยกงบประมาณนะครับโดยพรรคก้าวไกลนะครับหรือพรรคประชาชนเนี่ย ไปทำการยื่นฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ กรณีความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สี่ นะครับคือเรื่องของการแจกเงินโยกงบประมาณนะครับไปใช้ประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงราย สิ่งที่ตามมาศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสิน นะครับให้ตัดสิทธิทางการเมือง นะครับพ้นจากการเป็นสส ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นมา แล้วก็พ้นจากการรองการเป็นรองประธาน สภาผู้แทนราษฎรในทันที ในฝั่งของก้าวไกลก็บอกว่าไม่สนับสนุนนิติสงครามนะแต่สิ่งที่พิเชษทำเนี่ย มันคืออะไรฮะ มันคือการทุจริตและคอร์รัปชันดูนะเป็นคนยื่นเองแท้ๆนะพออะไรที่ตัวเองได้ประโยชน์เอาตัวเองเสียประโยชน์โยนไปนิติสงครามสงครามนู่นนะครับทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำนะนะฮะในสิ่งที่เราเห็น ข้อแรกในขณะที่เรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับที่ค้างอยู่ที่ปปชนะครับซึ่งปปชบอกว่าจะดำเนินการส่งฟ้องก่อนวันที่เก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ รับคำร้องมาตั้งแต่เดือนเมษา ปลายเมษาไปต้นมาบอก ประมาณ วันที่เก้า สิงหาเนี่ย นะก็จะครบหกสิบวันแต่ไปย้อนดูคดีนี้โอ้โหเกิดมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ละมกราละ แล้วก็ปปช.ก็มีคำร้อง นะครับ แจ้งเตือนอย่างเป็นทางการไปยังรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินปรากฏว่ายังคงมีการฟื้นการกระทำ พอคดีของพิเชษ นะครับ ถูกตัดสินปุ๊บเนี่ย ก็สะเทือนไปทั้งข้ามตรีสส สวเลย เพราะคดีของพิเชษเนี่ย นะครับเป็นตัวแบบ ที่มีการโยกงบประมาณ นะครับไปซื้อเสียงเอาพูดง่ายๆ นะครับ แล้วศาล สั่งตัดสิทธิทางการเมืองพ้นจากตำแหน่งนี้ทันที และรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้จะต้องตัดสินภายใน สิบห้า วัน นะครับ ในคดีลักษณะเดียวกันกรณีแจกเงิน นะครับครม.เศรษฐาครม.อุ๊งอิ๊งสส สว ก็กระทำในลักษณะเดียวกันนะ มูลค่าเงินยกแรก สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทแล้วก็เพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท นะครับนั่นหมายความว่าจะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและอาญา ซึ่งที่ผ่านมา ที ดี อาร์ ไอ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ทางปปช.เองก็เคยมีการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการว่าการกระทำดังกล่าว ผิดรัฐธรรมนูญผิดพรบวินัยการเงินคลัง และผิดพรบเงินตรา นะครับแต่พรบเงินตราเขาไม่ได้ทำเขาผิดรัฐธรรมนูญและผิดพรบวินัยการเงินการคลัง นะครับคราวนี้ที่ผมบอกว่าสั่นสะเทือน นะไปทั้งสภาล่างสภาบน และก็คณะรัฐมนตรีเนี่ย สั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ทำไมต้องเรียกว่าเป็นการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เพราะเป็นการกระทำความผิดครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งสี่สี่ ว่ากระทำไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องการแจกเงินเอาเงิน ที่ใช้ในการจ่ายหนี้ จะเอามาแจกเพื่อหาเสียงเลือกตั้งกระทำไม่ได้เลยว่าง่าย แต่รัฐบาลเศรษฐารัฐบาลอุ๊งอิ๊งสส สว กระทำอย่างอุกอาจไม่สนคำเตือน นะครับต่อ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่เตือนอย่างเป็นทางการ ไม่สน ในเรื่องของ ที ดี อาร์ ไอ เตือน ไม่สน กรณีธนาคารแห่งประเทศไทยเตือนมององค์กรเหล่านี้เป็นอุปสรรคเป็นปฏิปักษ์และเป็นศัตรู พิเชษก็ทำในลักษณะเดียวกันที่ไวพอก้าวไกลนะครับพรรคส้มหรือพรรคประชาชน เป็นคนล่ารายชื่อแล้วก็ส่งฟ้องศาลก่อนศาลจึงจำเป็นต้องตัดสินภายในสิบห้าวันทั้งที่กรณีพิเชษนั้นเกิดขึ้นทีหลัง และ จนขณะที่ผมทำคลิปอยู่ขณะนี้ พรรคเพื่อไทยไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆมีแต่ประธานวิป ของพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่าเตือนพิเชษแล้วอย่าทำอย่าทำแต่ก็ยังทำอยู่ แต่ไม่แสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำในนามของพรรคการเมืองของตัวเองและไม่มีการขอโทษในกรณีดังกล่าว ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ถ้าเทียบกับการรัฐประหาร นะครับถ้าพวกนี้โดนกันเป็นแถวเนี่ย ฟังแล้วขนลุกนะ หนึ่งพัน กับห้าสิบหกคนจะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่ง และทางอาญาพิเชษที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่พ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องรับผิดชอบทั้งแพ่งและอาญา อาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สามแสน บาท นะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนคดีทางแพ่งความเสียหายเท่าไหร่ ใช้ไปเท่าไหร่เอาไปแจกเท่าไหร่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนะ เอาไปจ่าย ห้าแสน ก็ต้องรับผิดชอบ ห้าแสน จ่ายห้าล้านก็ต้องรับผิดชอบห้าล้าน ซึ่งมันจะมีพรบฟอกเงินอีกญาติพี่น้องครอบครัวจะต้องรับผิดชอบในการกระทำความผิดดังกล่าวด้วย เพราะเป็นความผิดต่อรัฐ ทรัพย์สินของรัฐ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ นั่นหมายความว่า ในเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเรื่องของพิเชษเป็นตัวแปรต้นนะครับ ยังมีคดีอาญาคดีแพ่งตามมากรณีสสสวครมเศรษฐาและอุ๊งอิ๊ง เจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับข้าราชการอีกจำนวน หนึ่งพัน กับห้าสิบหก คน จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเช่นกัน นะครับถ้าเทียบกับการรัฐประหารรอบนี้ผมว่าหนักกว่าการรัฐประหารด้วยซ้ำไปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะกรรมกรรมที่เกิดจากการกระทำใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ